大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมิไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction และบอกเลยว่าวันนี้เป็นอะไรที่delay มาหนักมากๆเป็นปีๆเลยนะคะ กับ MV ของเพลงเพลงนี้นะ กับเพลง Galaxy Disco ของ火箭少女101ค่ะทุกคน Rocketgirls ของเรานั่นเองผ่านมาหลังจากที่วง disband มาเป็นปีแล้วนะ MV เพลงนี้เพิ่งปล่อยออกมานะคะ ซึ่งเพลงเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงธีมของหนังเรื่องหนึ่งค่ะทุกคน ชื่อหนังว่า Crazy Alien ค่ะ คือเขามีการปล่อยเป็น trailer MV ออกมาด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมตัว MV ถึงได้ไม่ปล่อยออกมาในช่วงเวลานั้น แล้วมาปล่อยออกมาในช่วงเวลานี้แทนนะ หลังจากที่ผ่านมาเป็นปีแล้วอะทุกคน ก็เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับ MV เพลงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมกับ MV ตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม รอนานมากทุกคนเป็นปี
那接下来就有请出今天表演的主角闪亮登场。
ว้า โอ้ <laughs> เมื่อเหมยฉี สไตล์ดิสโก้นะคะ อ๋อ
终于有假期，过年犒劳自己，遇上钢铁闺蜜，做美甲看电影，睡懒觉不想起，游乐园扭蛋机，转身大跌眼镜，有外星人在耍马戏，跟爸妈去穿个亲戚，甩过了无数问题。有没有对象靠第几？在爱的升职加薪，想飞去普及夏威夷，吃饺子看个小品，
<laughs> เหมยฉี อูเฉียอี อย่างเฉาเย่ โอ้ <laughs> เสี่ยวฉี ฟูจิง ลุกนะ ไอ้ซันนี่ คูลๆเท่ๆเอาจุน
想到银河系跟外星人蹦迪，有外星的客人造访这里，飞碟里的 ET，说
จือหนิง ET
不是入侵，
มิมี่
而是来和喜，表心意。
โอ้ ล็อกเก็ตนะคะ
穿越无数光年，抵达的祝愿，福气滚滚财源，家家都团圆，无视龙灯烟火，鞭炮万不厌，不疲倦，年夜饭发朋友圈，
โอ้
哦哦哦，吉祥如意，
เพลงน่ารักอะ
多福多吉，
<laughs>
哦哦哦，欢天喜地，红红火火新一年。
โอ้
有外星人到地球半年翻一个本上2019，去摘星辰，美味佳肴开兴奋，祝福你学业进步666，把烦恼和困难都丢丢丢，爱情收到玫瑰999，跟我一起拜年拜到银河系。穿越无数
ยามี่ อืม
福气滚滚财源，家家都团圆。舞狮龙灯烟火，鞭炮万不厌，不疲倦。年夜饭发朋友圈，哦哦哦，吉祥如意，龙虎斗金，哦哦哦，欢天喜地，
โอเอเลี่ยน
红红火火新一年。
เอ๊ะ เอ๊ะตอนจบคือยังไงอะ
那你来自哪颗星呢？就我家边上。那边乌云太多，
ตอนจบลุมกินโต๊ะ
找着家了。笑，醒醒之后啊，带着你们星球有效证件来找我办暂住证啊！啊，你要是不来，你们遣返。
อืม อืม อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม MV ช่วงนั้นถึงได้ไม่ถูกปล่อยออกมานะคะทุกคน โดยส่วนตัวก็ชอบนะคะ แล้วก็เพลงก็น่ารักมาก ถึงแม้ว่าจะปล่อยออกมาหลังจากที่ ยุบวงผ่านไปเป็นปีแล้วก็ตาม แต่ก็เหมือนได้กลับไปดูย้อนระลึกความหลังอีกรอบหนึ่งนะกับ วง Rocket Girls 101 นะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดูดิดูดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย